ทองคำจะร่วงต่อหรือดีดแรงในสัปดาห์นี้นะครับ วันพุธนี้กับวันพฤหัสเนี่ยอาจเป็นตัวชี้ชะตา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันวิเคราะห์กันในวันนี้ดีกว่าว่า วันพุธและพฤหัสจะส่งทองคำไปในทิศทางใด และเล่นอย่างไรกับทองคำดี เป็นอย่างไรไปคุยได้ในรายการครับ
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รวมถึงต้นสัปดาห์นี้ด้วยเนี่ยเราเห็นเลยว่าราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างจะเหวี่ยงมากเลยนะครับ ในคืนวันศุกร์วันเดียวเนี่ยโอ้โหปรับตัวลงมากว่า หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐนะครับ หรือเทียบเป็นเงินไทยบาทเนี่ยก็คือ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทภายในค่ำคืนเดียวเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงเช้าวันจันทร์เนาะนะครับ รวมถึงวันนี้ด้วยเนี่ยก็มีการปรับตัว rebound ขึ้นมานะครับ ยืนเหนือบริเวณ สองพันสามร้อย ได้เนาะนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันลงไปอยู่จุดต่ำสุดเนี่ยบริเวณเนาะประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมทองคำถึงปรับตัวลงล่ะนะครับ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้รวมถึงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยอะไรน่าสนใจและยังมีปัจจัยอะไรเนี่ยกดดันทองคำต่อ หรือจะทำให้ทองคำดีดขึ้นในระยะสั้นได้นั่นเองครับ โอเค ก่อนเข้ารายการเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับในช่วง part แรกเนาะที่เรามาคุยกันก่อนนะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจกันก่อนเนาะ อีเวนต์สำคัญเลยนะครับในสองตัววันนี้เนี่ยเอ้ยสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ มันคือตัวเงินเฟ้อและตัวอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยนะครับยังไม่ได้น่าจับตามองขนาดเท่ากับผลที่ออกมาของคณะกรรมการ รวมถึงทางเจอโรมพาเวลออกมาพูดแถลงการหลังจากนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันทีละ part เลยดีกว่าว่าอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ใน part แรกนะครับ ก็ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับอ่ะ แป๊บหนึ่งนะวันศุกร์ที่ผ่านมาโอเค วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับก็คือตัวเลข unemployment rate นะครับ ออกมา สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากครั้งก่อนเนี่ยออกมาแค่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไม่ได้เกินคาดการณ์ของเราไปเท่าไหร่ซึ่งบอกนักลงทุนไปแล้วว่านะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันออกมาค่อนข้างอยู่ในเชิงลบทั้งหมดเลย การที่การบริโภครวมถึงการลงทุนในอุตสาหกรรมหนักเนี่ยมันออกมาเชิงลบแบบนี้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าห่วงโซ่ อุปสงค์อุปทานภายในประเทศนะครับมันจะต้องแตกลงนะครับโดยเฉพาะการบริโภคที่ลดลงเนี่ยมันก็นำไปสู่ผลประกอบการของ อ่าธุรกิจกิจการต่างๆเนี่ยมันได้รายได้ลดลงการได้รายได้ลดลงก็นำไปสู่การลดต้นทุนนั่นเองนะครับซึ่ง unemployment rate เนี่ยมันก็โชว์มาแล้วว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะอ่อนแอนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ว่านะครับตัว unemployment rate เนี่ยจะออกมาแย่แต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำกลับร่วงเละเลยนะครับซึ่งเราไปเจอข่าวหนึ่งมานะครับเป็นข่าวสำคัญ เหมือนกันนะครับแต่ผมมองว่าไม่ได้ impact มากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าราคาทองคำเนี่ยกลับเกิดการแพนิคครั้งใหญ่ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ข่าวนั้นก็คือนะครับราคาประเทศจีนนะครับมีการหยุดการซื้อทองคำเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด เดือน นะครับซึ่งการพอหยุดผลเนี่ยมันออกมาว่าหยุดการซื้อทองในเดือนนี้เนี่ยก็คือ net purchase เนี่ยมันไม่บวกนะครับ กลายเป็นว่าตลาดเริ่มเกิดความกังวลว่ารายใหญ่จะเทขายทองคำหรือไม่ หรือ รายใหญ่เนี่ยหรือว่าผู้เล่นรายใหญ่เนี่ยจะไม่ได้มีบทบาทในการทำให้ราคาทองคำขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความกังวลและกลัวนะครับก็เลยมีการเทขายออกมานะครับรอบแรกเนี่ยที่ขายออกมาก็ไป test แนวรับที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบ เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับมันก็ไป test แนวรับบริเวณนี้ก่อนปุ๊บ อ่ะเปิดเนาะ อ่ะตรงนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยยืนไม่ได้นะครับก็ไป test อีกแนวหนึ่งที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบ เนาะนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยืนยังไม่ได้นะครับเพราะว่าความ panic ความกลัวเนี่ยเต็มไปหมดนะครับตอนแรกสุดเนี่ยผมมองว่าการที่เทมารอบแรกเนี่ยโอเคเทมาจากอะไร Take Profit กับเล่นข่าวระยะสั้นแต่พอมันมีไม้ที่สองมาเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่กองทุนจะเกิดการปรับพอร์ตได้นะครับเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวมาลงนะครับแน่นอนนักลงทุนรายย่อยรายใหญ่รวมถึงกองทุนเนี่ยจะต้องมีการปรับพอร์ตตามเปอร์เซ็นต์ส่วนเปอร์เซ็นต์ในการเหวี่ยงของราคาทองคำนะครับพอมันมีการปรับลงมาตรงนี้เนี่ยเกิดการ panic ละนะครับลงมาต่อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับทองคำยืนเหนือ สองพันสามร้อยสิบ ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดแค่ overlap เป็นชั่ว ขณะเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยยืนเหนือไม่ได้ในสัปดาห์นี้นะนะครับ มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบ สอง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าเทียบเป็นราคาไทยเนี่ยอยู่บริเวณ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันได้ลงมาจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวณตรงนี้เนาะ เพราะว่าเป็นแนวรับสำคัญมากๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเทสไปหลายรอบแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็เป็นแนวรับใหญ่ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยลงมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญเนาะ การที่จะลงต่อเลยเนี่ยนะครับ มันต้องมีการพักบ้างนะ ไม่ใช่ดีดขึ้นมาแค่นิดเดียวแล้วก็ลงทั่วไปเนี่ย ผมว่าแนวรับนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ผ่านง่ายๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอีเวนต์ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะทำให้ทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงได้จริงเหรอนะครับ ในเรื่องของเงินเฟ้อกันบ้างนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยในรอบที่แล้วออกมา สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์รอบนี้อยู่ที่ สามจุดสี่ เช่นกันนะ ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วเงินเฟ้อรอบนี้เนี่ยมีโอกาสจะออกมาอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกในเรื่องของเงินเฟ้อกันดีกว่านะครับ คือเงินเฟ้อเนี่ยต้องมองตรงว่ามันมีทั้งหมด สามภาคส่วนหลักๆนะครับ มีเงินเฟ้อจากอาหาร พลังงาน แล้วก็เงินเฟ้อจากในเรื่องของ อ่า ไม่รวมอาหารและพลังงาน คือเงินเฟ้อพวกใช้จ่ายทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้มาให้ดูนะครับ คือ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนดีกว่านะครับ คือส่วนแรกเนี่ยเงินเฟ้อจากอาหารตรงนี้เนี่ยนะครับ มันอยู่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมองว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน ยังไม่ใช่ Impact ของเงินเฟ้อในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่เราจะคาดการณ์ตรงๆกันกันเนี่ยนะครับ จะมีอยู่สองส่วน มีจากพลังงาน และจะมีจากอีกส่วนหนึ่งคือภาคอื่นๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในพลังงานกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในไส้ลึกกันนะครับ ไส้ลึกเนี่ยมันจะมีในเรื่องของฝั่ง commodity ก็คือเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของโรงผลิตน้ำมันแก๊สเนี่ยนะครับ เราเห็นเลยนะครับว่าสองตัวนี้เนี่ยนะครับเน็ตกันจริงๆเนี่ยตัวนี้บวกเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ติดลบประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ประมาณนี้นะครับ เน็ตกันจริงๆแล้วเนี่ย เป็นไงฮะ มันบวกแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่ได้ มากเลยนะสำหรับเงินเฟ้อที่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆในเรื่องพลังงานเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับ เราเห็นเลยว่าพลังงานที่มาจาก natural gas เนี่ยนะครับ ติดลบ แต่พลังงานที่มาจากไฟฟ้าเนี่ยกลับบวกขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยน่าสนใจทีเดียวคือในเรื่องของ electricity นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าจริงๆมันมีจากสองประเด็นหลักนะนะครับ ที่จะผลักดัน electricity ได้คืออะไร คือ seasonal นะครับ หรือว่าฤดูกาลนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสหรัฐเข้าสู่หน้าอะไรครับ หน้าร้อนนะครับ มันฮอตมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะใช้จ่ายไฟเนี่ยบริเวณบริเวณสูงเนี่ยไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้นะมีโอกาสที่จะยังไงครับ ยังไม่ปรับตัวลดลงนะครับ อาจจะอยู่ในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่บอกก็คือพวกเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยหรือว่าการใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสปรับตัวลดลงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าการที่การตกงานเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนการอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตัวลดลง โดยเฉพาะค่าเดินทางนะครับ ซึ่งค่าเดินทางหนึ่งในนั้นเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยมันใช้แก๊สกับน้ำมันถูกไหมนะครับ สมัยนี้ก็ใช้อะไรพลังงานไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่าจะมี Impact ในตัวนี้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าในเรื่องของพลังงานเนี่ยในฝั่งเน็ตของการใช้จ่ายพลังงานหน้าร้อนกับพลังงานรถยนต์เนี่ยมันจะเน็ตกันเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเท่าเดิมเนี่ยแน่นอนนะครับในเรื่องของฟองพลังงานน่าจะไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นหรือลดลงอาจจะอยู่ประมาณเท่าเดิมตัวนี้นะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือผมอยากจะให้มาดูในตัวนี้มากกว่า คือในเรื่องของเงินเฟ้อภาคอื่นๆนะครับ เงินเฟ้อภาคอื่นๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกประกอบไปด้วยอะไรนะครับอ่ะถ้าเรามาดูเนี่ยอ่ะ sector เนี้ยจริงๆยังไม่ค่อยสำคัญ เพราะว่ามันไม่ได้บวกเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเรามาดูในภาค sector ต่างๆเนี่ยไม่ว่ารถยนต์นะครับ medical care alcoholic นะครับหรือว่า ถ้าอ่าโท tobacco นะครับ and smoking product เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็มีการปรับตัวขึ้นลงนะครับแต่ว่าผมมองว่าตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่ายังเป็นสินค้าจำเป็นที่ดูไม่น่าจะเปลี่ยนแปลง นะครับแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือมันจะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับก็คือเป็นในเรื่องของฝั่ง Service Less Energy Service นะก็คือหักพวกเกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับภาค Service ไปนะครับฝั่งนี้เนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าอะไร Shelter นะครับคืออะไรค่าเช่าค่าอยู่อาศัยนะครับ Medical Care Service นะครับค่าพวกรักษาพยาบาล ค่าพวก service ต่างๆอ่ะนะครับเกี่ยวกับ Medical Care เนี่ยนะครับ เอาง่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคืออะไรครับ Transportation Service นะครับคือค่าเดินทางนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยผมมองว่าอะไร unemployment rate นะครับ unemployed เนี่ยนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าการตกงานเนี่ยมันจะมากระทบตัวนี้และตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อคนไม่มีงานทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีอะไรครับคือเขาก็ไม่จำเป็นต้องเช่าที่อยู่อาศัยหรือนะครับไม่จำเป็นต้อง rent ที่อยู่อาศัยนะครับอันแรกอีกอย่างหนึ่งคือไม่จำเป็นต้องมีการเดินทางเพื่ออุปโภคบริโภครวมถึงธุรกิจกิจการเองเนี่ยนะครับ ไม่มีความจำเป็นจะต้องจัดส่งสินค้าในบริเวณบริเวณมากด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าปัจจัยตัวนี้แหละนะครับหลักๆสามตัวนี้แหละจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อรอบนี้เนี่ยออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับ อ่ะพอเรามาเจาะลึกกันจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวยังไงครับออกมาน้อยกว่า ที่คาดนะครับหรือว่าออกมาต่ำกว่าคาดนั่นเองนะครับทำให้ พอมันออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยมันก็จะหนุนทองคำเพราะว่าพอเงินเฟ้อมันปรับตัวลดลงสิ่งที่ตัดสินใจต่อมาคืออะไรฮะคือเฟดก็จะมีการตัดสินใจได้มั่นใจมากขึ้นว่า เมื่อเงินเฟ้อลดลงเรื่อยๆอย่างมีนัยสำคัญ เฟดก็จะกล้าที่จะยุติ คิว ที ในอนาคต รวมถึงถ้าเขาเห็นว่าระบบเศรษฐกิจมวลรวมของสหรัฐเริ่มอ่อนแอขึ้นเรื่อยๆ เขาอาจจะมีโอกาสในการทำ คิว อี เกิดขึ้น และอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ซึ่งในอีเวนต์วันพุธตัวนี้เองเนี่ยมันจะส่งมาเพื่อวันพฤหัสด้วยนะครับ แน่นอนอัตราดอกเบี้ยไม่ได้ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นหรือลงอย่างแน่นอนนะครับ และเรามาดูใน Fed Watch กันได้นะครับว่านะครับ ซี เอ็ม อี Watch เนาะนะครับก็คือเป็น probability ที่จะเกิดว่าจะลดดอกเบี้ยเดือนไหน ในเดือน หก และ เจ็ด เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอนนะครับในเรื่องของการคาดการณ์ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือในเดือน เก้า และเดือน สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยแหละนะครับ เดือน เก้า เนี่ยค่อนข้างจะคู่คี่กันมากนะครับ ถ้าในรอบนี้เงินเฟ้อออกมาต่ำนะครับ รวมถึง unemployment rate ออกมาอย่างนี้นะนะครับ มีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้เนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นได้ และจะทำให้ทองคำเนี่ยผลักตัวขึ้นในระยะสั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับว่าถ้าเดือน เก้า หรือ สิบเอ็ด มีการปรับลดหนึ่งรอบ เดือน สิบสอง ก็ยังมีโอกาสปรับลดรอบที่สองด้วยนะครับ ถ้าปรับลดเดือน เก้า โอกาสเดือน สิบสอง ก็จะมีโอกาสมากขึ้นด้วยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคืออะไรฮะ คือเราจะต้องดู เอฟ โอ เอ็ม ซี statement ว่าอะไรครับ ว่าเขาเนี่ยจะยุติการทำ คิว ที หรือเปล่า หรือมีการลดจำนวนการทำ คิว ที เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนจะเป็น ซาวและสัญญาณที่สำคัญมากว่าตลาดของตลาดการเงินนะ หรือว่าทางเฟดเองเนี่ยกำลังบอกทรายแล้วว่าในอนาคตอันใกล้จะยุติ คิว ที และเริ่มทำนโยบาย คิว อี นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจะมีทางเจอโรมพาเวลออกมาพูดนะครับว่านโยบายรวมถึงต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งผมมองว่าเขาจะกลับมาพูดในเรื่องของ unemployment rate ในครั้งนี้ด้วย และจะเป็นในคำพูดที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้ในช่วงตอนเช้าวันพฤหัสนะครับ ก็คือพฤหัสพุธเย็นพฤหัสเช้า โอ้โห มันต่อกันเลยนะครับ มันอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยพุ่งทะลุแนวรับของเราไปได้ด้วยนะครับ ก็คือแนวต้านของเราเนี่ย สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยคิดว่าน่าจะทะลุได้ ถ้าทะลุได้จริงๆ ค่ำคืนวันนั้นเองจะทะลุไป สองพันสามร้อยสี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยอาจจะไม่ยากเลยทีเดียวนะครับ อาจจะขึ้นไป สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญเลยก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยมันก็น่าจะตามมองในสองอีเวนต์นี้หลักๆเลยนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าเกิดว่ามีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่น่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะ อ่ะ อันนี้ในเรื่องของ ฤดูร้อนของสหรัฐนะนะครับก็คือในช่วงมิถุนาถึงสิงหาเนี่ยนะครับมีคนใช้ค่าไฟมากขึ้นซึ่งตัวนี้เองแหละเป็นตัวผลักดันเงินเฟ้อในระยะสั้นที่ผมบอกไปนะครับโอเคแต่ว่านั้นน่ะก็อย่างที่บอกไปมันต้องไปเน็ตกันนะครับกับพวกอ่ะ ราคาค่าน้ำมันหรือค่าเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเน็ตกันว่ามันจะเน็ตเป็นบวกหรือเปล่านะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยนะครับ มีนะครับความน่ากังวล ออกมานะครับว่า คือเขา Bank of America เนี่ยออกมาให้กังวลว่า ถ้าเฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดสัญญาณของ trouble economic ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสิ่งหนึ่งคือที่จะลงคืออะไรฮะ asset อย่าง หุ้นนะครับหุ้นเนี่ยมันจะปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากว่าผลตอบแทนหรือว่าตลาด ภาพรวมเนี่ยมันจะออกมาไม่ดีไม่ว่าเป็นผลประกอบการด้วยนะนะมันจะออกมาไม่ดีหุ้นมีโอกาสปรับตัวลดลงในช่วงแรกนะครับและเขาเอาไปทำอะไรอะ เขาเอาไปซื้อบอนด์นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยราคาของบอนด์เนี่ยมันจะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะขายหุ้นเพื่อไปเก็งกำไรบอนด์ในระยะสั้นนะครับเขาบอกว่าตลาดหุ้นอาจจะเกิดแพนิคได้นะครับและทำให้ตลาดบอนด์เนี่ยถูกการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงหุ้นลงนะครับบอนด์ขึ้นอ่ะบอนด์ ขึ้นนะครับหุ้น ลงจริงนะครับ ทองก็ต้องขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าโกกับบอนด์เนี่ยวิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะครับในช่วงดอกเบี้ยขาลงเพราะฉะนั้นเองตรงนี้เองเนี่ยผมมองว่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ ทำให้ทองคำเนี่ย ได้รับอานิสงส์เชิงแพนิคในตลาดหุ้นนะครับและทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นด้วยนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับน่าจะเป็นโมเมนตัมเชิงบวกต่อทองคำมากกว่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเรามาดูในเชิงเทคนิคเนี่ยคือมัน break down ลงมาถึงสองแนว นะครับแล้วก็ยังไม่ยืนเหนือ สองพันสามร้อยสิบ ตัวนี้ไปเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้บอกนะว่าจะขึ้นต่อนะครับถ้าไม่เบรกตรงนี้ไปยังไม่ขึ้นอาจจะปรับตัวลงมาต่อก่อนก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปในประเด็นข่าวทั้ง สองสาม ข่าวที่ผมพูดออกมาเนี่ยนะมันบ่งบอกว่าทองคำในวันพุธและพฤหัสเนี่ยมีโอกาสยังไงฮะพุ่งต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันพุธพฤหัส ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาในเชิงที่ผมบอกเนี่ยคือบริเวณ สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยมันพุ่งดีดเลยไปเราทำไงได้ครับ บายตามได้นะครับก็ไปเทสต่อไปที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าอยู่ดีๆนะครับตัวเลขเศรษฐกิจออกมาผิดโผหรืออะไรอย่างเงี้ยลงมา สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เนี่ยแนวรับใหญ่ก็ยัง รออยู่เช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารออยู่สองแนวคืออะไรอะ ย่อซื้อหรือเบรกซื้อตามนั่นเองนะถ้าเบรกตรงนี้ซื้อตามถ้าย่อก็ซื้อเพราะฉะนั้นบริเวณตัวนี้ น่าสนใจคือแนวรับสำคัญไม่น่าจะ ทะลุได้ เพราะว่าลงมาตรงนี้หนึ่งร้อยเหรียญแล้ว ถ้าจะทะลุตรงนี้ไปเนี่ยมันต้องใช้จำนวนเหรียญเนี่ยเยอะมากนะครับ การปรับตัวหนึ่งรอบเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าลงมาตรงนี้ แน่นอน นะครับว่า อาร์ เอส ไอ เกิดอะไรครับ Divergence นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแนวโน้มในการดีดบริเวณนี้เนี่ยสูงมากนะครับ ถ้ามันลงมาเราน่าจะ happy กว่านะนะครับ แต่ว่าในประเด็นข่าวเองเนี่ยก็บอกตรงว่าอาจจะหนุนทองคำในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยพุ่งต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกไปก็ buy ตามได้โดยเช่นกันนะครับ ก็ราคาไทยนะครับ ถ้าซื้อตาม สี่หมื่นสองร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดราคาย่อก็ สี่หมื่นหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปขายที่ประมาณ สี่หมื่นกับหกร้อย บาทนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค กลยุทธ์วันนี้เนี่ยมันก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาสรุปหัวข้อประจำวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรที่ต้องติดตามมองบ้างนะครับ ในช่วงวันพุธเองนะครับ ซี พี ไอ มีแนวโน้มในการออกมาได้ต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับ อย่างที่บอกไปในเรื่องของการว่างงานในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะลีดทำให้การบริโภคขั้นพื้นฐานต่างๆ รวมถึงค่าเช่าเนี่ยปรับตัวลดลงได้ในระยะสั้นๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ ซี พี ไอ ออกมาต่ำกว่าคาด และนำไปสู่การตัดสินใจของเฟดที่อาจจะยุติ คิว ที เร็วกว่าคาด และปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในเดือน เก้า เลยก็ได้ครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ในวันพฤหัสช่วงเช้า ไม่ว่าจะเป็นแถลงการณ์ของเจอโรมพาเวล หรือว่าตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ report เองก็ตามเนี่ยอาจจะออกมาให้ซาวเราเลยว่าการทำ คิว ที อาจจะยุติในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสองประเด็นนี้เนี่ยประเด็นไหนก็ตาม รวมกันเนี่ยจะส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำและก็ในเชิงเทคนิคเองเนี่ยการปรับฐานลงมาแรงแบบนี้เนี่ยมันควรจะใกล้ถึงฐานใหญ่แล้วนะครับควรไม่ควรลงต่ออย่างรุนแรงแล้ว เพราะฉะนั้นในแนวโน้มระยะสั้นของตัวเทคนิคเองก็มีแนวโน้มในการดีดแรงด้วยเช่นกันครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพุธพฤหัสนี้เป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในวันศุกร์แล้วเจอกับผมอีกทีนึงเนี่ยวันศุกร์อยู่แล้วนะครับในรายการของผมเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเป็นตามคาดของเราหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ